เปรียบเทียบสถิติก่อนชกศึกวันลุมพินีครั้งที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ครับ สัปดาห์นี้จัดมาให้ใหม่เพราะสัปดาห์ที่แล้วอาจจะมีง่วงนอนนิดหน่อยในช่วงท้ายๆของนักมวยไทย แต่ครั้งนี้จากการประกบคู่แล้วเดือดแน่นอนครับ เปรียบเทียบกันทีละคู่เริ่มจากคู่เอกของรายการกันก่อนเลยครับ คู่เอกคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือเจอกับทางอับดาลาออนดาสครับ คู่นี้ชกกันในน้ำหนักรุ่นฟลายเวทน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ครับ คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือนักชกหนุ่มชาวไทย วันนี้ไม่ใช่งานง่ายครับ ก็วัดความเร็วกับอับดาลา คมเพชรตอนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ฟอร์มหลังชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ไปไล่ดูนะครับ เขาชนะเทพทักษิณสอสอนสิงห์ศึกวันลุมพินี เก้าสิบเจ็ด แล้วก็ต่อด้วยการแพ้น็อกชาพยัคฆ์ศักดิ์สตูลวันลุมพินี หนึ่งร้อยสี่ ส่วนไฟล่าสุดเขาเจอกับคู่ปรับเก่าอย่างก้องชัยชนะดอนเมืองครับ เขาก็ชนะก้องชัยชนะดอนเมืองมาด้วยคะแนนเอกฉันท์ศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยสิบสี่ ครับ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาอับดาลาออนดาส อับดาลาเป็นอีกหนึ่งนักชกฟอร์มดีเลยนะครับ เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร อายุ ยี่สิบสี่ ปี ล่าสุดอับดาลาชนะน็อกสิงห์ดมทองนกยีลาดกระบังวันลุมพินี หนึ่งร้อยสิบสอง ก่อนหน้านั้นก็ชนะน็อกเพชรลำพูนหมดดับลำปางวันลุมพินี เก้าสิบสาม และถ้าแพ้นะครับ เขามีแพ้เบียดเบียดให้กับทางโชคปรีชา พีเค ในศึกวันลุมพินี เจ็ดสิบ ครับ ฟอร์มรวมๆคือชนะ หก แพ้ หนึ่ง ถือว่าเป็นหนึ่งนักชกที่ฟอร์มดีมากๆครับ คือถ้าเทียบกันเนี่ยมวลรวมต่างๆนานาการเจอกับมวยบุกมวยบู๊คือคมเพชรอาจจะฟอร์มไม่ได้ดีเท่านะ เพราะคมเพชรเนี่ยจะมีติ่งหน่อยตรงที่ไปแพ้ชาติพยัคฆ์แล้วก็ไฟที่แพ้พระจันทร์ฉายคงไม่มีใครว่าอะไร ส่วนจานเจอกับนักชกต่างชาติของคมเพชรก็ทำได้ดีนะครับ เจอกับทางโอมานเดซาราบี เจอกับทางดาเรนโรรองอย่างเงี้ยเขาก็สามารถปราบมาได้ดักนักชกต่างชาติอยู่ แต่ครั้งนี้เป็นสไตล์ที่แตกต่างออกไปสเต็ปการต่อสู้ footwork ของอับดาลาออนดัสนั้นไม่ได้เหมือนกับที่คมเพชรเคยเจอครับ ครั้งนี้ผมเชื่อเลยว่าวัดหมัดกันแน่ๆ ใครเร็วกว่าเอาแว็บแรกอับดาลาออนดัสผมดูว่าเร็วกว่าคมเพชรอีกนะครับ แต่ว่าจังหวะดักอาวุธครับเป็นสิ่งสำคัญและรูปร่างชกคู่นี้ดูว่าอับดาลาไม่ได้เสียเปรียบคมเพชรเลยในเรื่องของช่วงชก แต่ความหนาคมเพชรก็ยังจะดูว่าหนากว่าครับ คู่นี้ถ้าให้พูดกันตามฟอร์มนะ เอาจริงๆอับดาลาออนดัสดีกว่าคมเพชรอยู่นิดนึงแค่สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ พอก็ตีไป ห้าสิบห้า ต่อ สี่สิบห้า กันแล้วกันนะครับ อับดาลานัทอาจจะเหลื่อมว่าดีกว่าเพชรนิดนึง แต่ต้องรอดูรูปร่างช่วงชกเลยครับ เปรียบเทียบตามฟอร์มแล้วก็ประมาณนี้ครับ แฟนมวยอย่าลืมแสดงความคิดเห็นนะครับว่า สาม ตัวตรงที่คิดว่าชนะแน่ๆเนี่ยคือใคร ตอนนี้แอดมินก็แอบเทใจไปให้อับดาลาแล้วเพราะว่าชอบความรวดเร็วแต่อย่าลืมนะ ลองไปแกะไฟที่เขาแพ้โชคปรีชาดีๆว่าแพ้ยังไงนะครับคือเราต้องได้ลูกหนักก่อน คือเราต้องหนักกว่าเขา เราต้องเอาหนักเข้าขู่เข้าข่มตั้งแต่ต้นๆเลย อย่าปล่อยโอกาสนะครับ ในช่วงยกแรกๆให้เขาแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ เพราะว่าเขาเร็วมากๆครับ เปรียบเทียบคู่ที่สองครับ เป็นรองคู่เอกกันแล้วกัน เวโรเจอกับทางหลี่เหมิงรุยครับ เวโรเรารู้จักกันดี แต่ว่าหลี่เหมิงรุยเนี่ยคือใคร ก็ต้องไปติดตามกันแล้วครับ คือคู่นี้การประกบมา ข้อมูลที่ทาง ONE ให้มาเนี่ยนักชกอย่างลีเมงรุยตอนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นนักชกจากจีนเขาจะมาเปิดตัวประมาณนี้แหละคือผลงานที่โดดเด่นบนสังเวียนบ้านเกิดของเขานะครับเขามีสถิติชนะ ยี่สิบแปด ครั้งจากการชกทั้งหมด สามสิบห้า ไฟต์ในการสู้แบบอาชีพรวมถึง เจ็ด ไฟต์หลังของเขาเนี่ยก็ชนะรวดและเขาก็อยากจะมาเปิดตัวในรายการนี้ครับมีข้อมูลแค่นี้ก็เดี๋ยวให้ดูรูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้นะฮะในขณะที่เวโรครับเรารู้จักเวโรกันอยู่แล้วครับบุกบูสู้ดีเบียดได้หมดนะเป็นมวยประเภทมวยบูนะแล้วก็ต่อยหมัดเป็นหลักคือแกต่อยในรายการ ONE เนี่ยมีแพ้ให้กับฟรานซิก้าเวราแพ้แบบไหนครับเธอแพ้มวยฝีมือแข็งแรงมวยฝีมืออย่างไรพอต้องเป็นมวยฝีมือที่แข็งแกร่งแข็งแรงพอที่จะสาดแล้วก็โต้ใส่เธอไปด้วยอย่างฟรานซิสกาเวราส่วนล่าสุดชนะ ที เค โอ Junior Fairtex ถ้าจะมาแลกหมัดแล้วก็เข้าทางเวโรแน่นอนเวโรสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับส่วนคู่ชกเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรมากมายแต่ก็ตีไปก่อนเลยครับถ้ามาบวกเนี่ยเซตเวโรครับเวโร ยี่สิบเก้า ปีส่วนลีเมงรุยเนี่ย ยี่สิบเจ็ด ปีครับเปรียบเทียบคู่ต่อมาครับ คู่ค้ำของรายการคู่นี้มวยไทยรุ่นสตรอเวทการกลับมาของวัชรพล พี เค ครับเจอกับทางไม้ซางคำสอยิ่งเจริญการช่างเรามาพูดกันเลยนะครับว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบกันแผลไหนยังไงไม้ซางคำอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ สามฟอร์มหลังชนะ สอง แพ้ หนึ่ง เขาก็เคยแพ้วัชรพลนี่นะฮะแพ้น็อกคือมันอาจจะรวดเร็วกันไปไหมในการที่ต่อสู้เพียงยกหนึ่งเท่านั้นแล้วก็อาจจะยังไม่ได้วัดเกมยาวๆของทางไม้ซางคำอ่ะย้อนฟอร์มหลังนะฮะสามไฟไม้ซางคำวันลุมพินี หกสิบเก้า ครับเขาชนะน็อกเพชรแสนสุขโชติบางแสนวันลุมพินี เก้าสิบสอง เขาแพ้น็อกวัชรพลครับแล้วก็ล่าสุดเขาต่อยวันลุมพินี หนึ่งร้อยสิบห้า เขาชนะเพชรสังวานสอสมานกาเมนก็เห็นเห็นว่าอื้อกัดฟันหน่อยถ้าเขามาแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วไม่ได้พลาดโดนเหมือนไฟนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะล้างตาแก้มือได้เหมือนกันในขณะที่วัชรพลครับอายุ สามสิบสาม ปีเทียบส่วนสูงแล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบสาม กับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ผมดูว่าไม่ได้ห่างกันมากหรอกแล้วก็มวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วด้วยผมเอารูปเก่าที่เคยยืนเปรียบเทียบกันมาให้ดูด้วยนะฮะแต่ว่าฟอร์มดีเหลือเกินคือวัชรพลจอมเก๋าวัย สามสิบสาม ปีเนี่ยล่าสุดเขาน็อกมังกรบุมเด็กเซียนวันลุมพินี หนึ่งร้อยสาม ก่อนหน้านั้นก็รู้ๆกันครับ น็อกไม้ซางคำยกหนึ่งและก็มีชนะน็อกดานิลาวาซิลิคินวันลุมพินี เจ็ดสิบเก้า และไฟแรกเปิดตัวคือวันลุมพินี หกสิบห้า ครับเขาชนะ ที เค โอ ยกหนึ่งครับชนะเพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรีหนักเก๋าคมนี่คือวัชรพลแต่เกมระยะยาวเนี่ยก็มารอดูเพราะที่ผ่านมาวัชรพลไม่เคยต่อยถึงสามยกนะจบแค่ยกสองอ่ะมังกรจบยกสองที่เหลือในยกหนึ่งหมดเลยเอาละรู้ตัวแล้วว่าแพ้อะไรไปแก้เกมมาครับไม้ซางคำเพราะฉะนั้นแล้วยังไงเมื่อเปรียบเทียบตามฟอร์มแล้วก็คงขี่ไปที่วัชรพลแล้วครับดีกว่าด้วยฟอร์มการชกตีไปสัก หกสิบ สี่สิบ ได้ครับก็บอกกันตามตรงนะครับเราเทียบกันจากฟอร์มการชกคู่นี้ก็ต่อยกัน หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบห้า ปอนด์เปรียบเทียบคู่ต่อมาครับขุนพลเอ็ดเมืองนนท์เจอกับทางเพชรนาเคียนสอนาเคียนมวยใจสู้มาอีกแล้วครับเพชรนาเคียนดูกันทีละคนคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันครับขุนพลนักชกเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรอายุยี่สิบปีฟอร์มหลังในรายการ ONE คือชนะรวดนะครับเขาชนะเอดิสันรอริเกส ONE ลุมพินีหนึ่งร้อยยี่สิบสามก่อนหน้านั้นก็มีชนะถังฉีฉิน ONE ลุมพินีหนึ่งร้อยสิบสองครับชนะคะแนนเอกฉันท์มาทั้งสองไฟครับเป็นนักมวยที่รูปร่างดีครับแล้วก็ต่อยได้น่าลุ้นน่าติดตามเหมือนกันในขณะที่เพชรนาเคียนเนี่ยมวยหัวใจสิงห์มวยหัวใจสู้คือแม้ว่าบางครั้งอาจจะดูมาไม่ดีแต่แกก็เบียดสู้ให้ตลอดสองไฟหลังในเพชรนาเคียนแพ้กับทางอูดเบดอันเซนในศึก ONE ลุมพินีหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดและก็ ONE ลุมพินีหนึ่งร้อยสิบห้าครับแต่ถ้าชนะครับเปิดตัวก็ชนะน็อกทั้งสองไฟเลยเขาชนะน็อกสิงห์อุบลอวุฒอุดรแล้วก็ชนะน็อกแมกนัมสอสมหมายครับตีตามฟอร์มรูปร่างช่วงชกเนี่ยอาจจะขี่ไปอยู่ที่ทางขุนพลเดชเมืองนนท์นะครับเพราะเพชรนาเคียนในสูงแค่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรอายุตอนนี้ก็สามสิบเอ็ดปีแล้วเทียบกันจริงๆก็เตี้ยกว่าพอสมควรเลยครับอ่าครับมารอดูครับต้องรอดูรูปร่างว่าขุนพลจะมาใหญ่ท่วมไหมและก็แม้ว่าจะมาใหญ่ท่วมแต่เราก็เห็นหลายๆไฟครับว่าเพชรนาเคียนสู้ดีเหลือเกินคู่นี้ก็อาจจะให้ความได้เปรียบไปทางขุนพลแล้วครับที่ยังไม่เคยแพ้ใครอาจจะตีไปสัก หกสิบ สี่สิบ ก็พอครับเป็นความได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างช่วงชกแล้วก็ฟอร์มการชกครับการมาของยอดอุดรครับเราเปรียบเทียบคู่ยอดอุดร บี เอส มวยไทยกับเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์คู่ที่ต่อยกันน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับไปดูยอดอุดรกันก่อนครับนักชกที่เคยมาโลดแล่นในรายการ ONE ยอดอุดร บี เอส มวยไทยสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าอายุยี่สิบเจ็ดปีฟอร์มหลังครับมีชนะก้องบุรพาอเทพสุภามาดีมาคมและครั้งนี้คือแกเบียดเบียดฟัดฟัดมาหลายไฟอ่ะพอเบียดเบียดฟัดเกมระยะยาวก็อาจจะมีแพ้โตโยต้าเนาะเราจะเห็นกันแต่ว่าไฟเปิดตัวก็มีความคมชนะตีใหญ่ได้สามฟอร์มคือแพ้สองชนะหนึ่งแต่ก็ได้ลุ้นทุกไฟส่วนคู่ต่อสู้ของเขาครับก็คือเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์เพชรเกรียงไกรเป็นใครมาจากไหนครับนำข้อมูลมาพูดคุยกันหน่อยครับเพชรเกรียงไกรในล่าสุดต่อยในศึกจิตเมืองนนท์นี่แหละฮะคือเขาชนะเพชรสุพรรณปอประจันศรีมาชนะมวยเก๋านะเพชรสุพรรณแล้วก็ล่าสุดย้อนกลับไปครับมีการชนะน็อกมาติดๆนี่คือฟอร์มที่ทำให้เกรียงไกรเข้ามาต่อสู้ในรายการนี้ได้เพชรเกรียงไกรต่อยศึกจิตเมืองนนท์ครับเดือนกุมภาเขาชนะน็อกยก สามหนึ่ง ธรณีก๊วยบางคอแหลมแล้วก็ขยับมาอีกหนึ่งไฟครับแพ้น็อกครับครั้งนี้เพชรเกรียงไกรมาแพ้น็อกเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ในศึกท่อน้ำไทย ที เค โอ ข้ามศึกข้ามสายมาต่อยเกียรติเพชรแล้วก็มีไฟเดือนมิถุนายนครับหก เอ่อ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเขาต่อยน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เพชรเกรียงไกรชนะน็อกยกสองพลอยขาว เจ พี Power ครับก็เห็นเห็นแล้วครับว่าฟอร์มบุกบูสู้ดีตอนนี้อายุสิบเจ็ดปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองครับสำหรับทางเพชรเกรียงไกรก็น่าจะมันนะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับยอดอุดรแล้วเนี่ยคู่นี้ถูกคู่เลยรูปร่างไม่ได้ห่างกันมากเนาะยอดอุดรก็สูงสักหนึ่งร้อยห หกสิบห้า ได้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี รุ่นพี่เจอรุ่นน้องครับฟอร์มมากำลังจะเกิดทั้งคู่โอเคคู่นี้วัดกันคู่นี้ผมตีไปก่อนที่โอกาสแพ้ชนะเนี่ยห้าสิบ ห้าสิบนะครับไปเปรียบเทียบเพชรสวนหลวงรถยกกับฟ้าลิขิตนายกจอยปราจีนกันหน่อยคู่นี้ต่อยน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าเหมือนกันเพชรสวนหลวงรถยกสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดอายุสิบเก้าปีครับชนะมาสามไฟต์ติดแล้วครับเขาชนะ ที เค โอ ขุนศึกมกรุงเทพธนบุรีชนะน็อกเพชรนาเรืองสอลุ่งศักดิ์ชนะน็อกเพชรธันวาอีเกิลมวยไทยน็อกทุกไฟต์แม้กระทั่งไฟต์ที่แพ้เขาก็ยังแพ้ ที เค โอ เลยเอาเป็นว่าบวกแน่แหละเพชรสวนหลวงรถยกเนี่ยแต่คู่ต่อสู้จะว่ายังไงครับคำตอบอยู่ที่ฟ้าลิขิตนายกจอยปราจีนเลยครับฟ้าลิขิตครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดอายุสิบแปดปีชนะมาสองไฟต์ติดมีชนะน็อกไฟต์หนึ่งแล้วก็ชนะคะแนนไฟต์หนึ่งคือเขาก็ต่อยกับโมฮัมเหม็ดเรโดอะร็อกกี้เรโดในไฟต์นั้นก็มันอยู่แต่ว่าคืออาจจะยังไม่ได้ดีพอที่จะน็อกร็อกกี้ได้ถ้าใครชอบเชิงบู๊ไปเลยเนี่ยคงต้องไปที่เพชรครับแต่ว่าถ้าใครชอบที่มีจังหวะดักแล้วก็มีความรอบคอบนิดหน่อยด้วยเนี่ยก็ต้องมองไปที่ฟ้าลิขิตแต่ว่ามวลรวมแล้วครับมวยที่ฟอร์มดีกว่าคือเพชรสวนหลวงรถยกครับคู่นี้ก็ตีไปที่เพชรครับว่ามาดีกว่าด้วยฟอร์มการชกชนะรวดไม่เคยแพ้ใครนะครับเปรียบเทียบคู่ต่อมาครับขุนพลน้อยสอสมหมายเจอทานซินโอถูกคู่มากเลยคู่นี้น่าจะได้ดูน่าจะได้รุ้นเลยครับว่าทานซินจะมาบุกบู๊แค่ไหนเพราะขุนพลน้อยได้ทั้งบุกได้ทั้งบูนะเรารู้ว่าทานซินเนี่ยบู๊ลูกเดียวแหละ ขุนพลน้อยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอายุสามสิบสองปีฟอร์มหลังคือชนะติดต่อกันห้าไฟต์แล้วนะครับเขาชนะธนชาติพอภัทรวาทชนะชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ชนะซ่อนรักแฟร์เทคชนะโมเตนอองชนะวาลิตสักคาจีนี่คือฟอร์มของเขาเขาก็อาจจะต่อยกับมวยพม่ามีซ่อนรักกับโมเตนอองเนาะถ้าไม่ได้หนักจริงแล้วก็เข้าเร็วจริงเนี่ยกินขุนพลน้อยยากนะครับขุนพลน้อยต่อยในรายการวันมาชนะเจ็ดแพ้สองครั้งคือเขาแพ้สองฝั่งโขงแล้วก็แพ้พึ่งหลวงเอาอะจากสถิติเนี่ยขุนพลน้อยไม่ค่อยแพ้มวยบูฮะเมื่อเปรียบเทียบกับทานซินแล้วก็ทานซินเนี่ยเป็นมวยที่รูปร่างดูดีนะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับทานซินขุนพลก็สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหมือนกันนะมวยจะรูปร่างพอๆกันเลยแต่ว่าถ้าเทียบฟอร์มแล้วครับทานซินเนี่ยแพ้ ที เค โอ กิ่งซางเล็กแพ้ ที เค โอ สุริยันเล็กแล้วก็แพ้น็อกทาเครุฟอร์มเป็นรองก็โอเคครับก็มอบให้ความเป็นต่อเนี่ยคงต้องไปอยู่ที่นักชกไทยแล้วครับขุนพลน้อยสอสมหมายเราพูดกันด้วยสถิติก่อนชกเราพูดกันด้วยฟอร์มที่ผ่านๆมาก็น่าจะพอให้เห็นภาพมากขึ้นแล้วก็ดูมวยสนุกยิ่งยิ่งขึ้นไปแหละครับเปรียบเทียบโอทิสแว็กเอิร์นครับเจอกับทางราโดโปบาคู่นี้เป็นมวยไทยหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์ครับโอทิสแว็กเอิร์นทุกคนรู้จักกันดีครับโอทิสลูกพ่อโอทิสเนี่ยอายุยี่สิบสามปีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบล่าสุดชนะคะแนนไม่เอกฉันท์ครับชนะฮาคิมบาถ้าแพ้ก็แพ้น็อกเป็นต่อมีแพ้เบียดเบียดเสือคิมจบ ที เค โอ ก้องไกลคือชนะก้องไกลแล้วก็ชนะฮาคิมบาตีไปสามฟอร์มหลังคือชนะหนึ่งแพ้สองนะครับมีแพ้เสือคิมแพ้เป็นต่อแล้วก็ไฟล่าสุดในชนะไม่เอกฉันท์ฮาคิมบาส่วนคู่ต่อสู้ของเขาครับก็ต้องไปรอติดตามนะครับการเปิดตัวราโดโปบาครับยังไม่รู้จักครับก็รอดูเนื้อตัวอย่างเดียวนะฮะคู่นี้โอเคก็เป็นคลิปบางส่วนที่ผมหามาให้ดูนะครับจริงๆก็ไม่ได้หายากหรอกนะครับเพราะว่าเคยต่อยในประเทศไทยหลายไฟต์พอสมควรครับเปรียบเทียบคู่ไม้ซางเงินครับเจอกับทางซอนวงอูไม้ซางเงินสอยิ่งเจริญการช่างครับวันนี้ส่งเข้าประกวดอีกหนึ่งคนครับไม้ซางเงินเนี่ยอายุยี่สิบสี่ปีสูงหนึ่งร้อยหก หกสิบห้า สามฟอร์มหลังคือชนะ สอง แพ้ หนึ่ง มีแพ้น็อกเฟรดดี้แฮกเกอร์ตี้ครับวันลุมพินี เจ็ดสิบสอง แล้วก็มาชนะคะแนนเซอิยะอิเซอิโยนาฮะนะฮะคือต่อยกับมวยที่คือเป็นมวยที่หลักเหลี่ยมดีนะมวยญี่ปุ่นตัวเนี้ยอิเซอิเนี่ยแต่เขาก็ชนะมาได้คือพอจะดักออกแล้วความหนักความแรงดูดีส่วนไฟล่าสุดเนี่ยชนะน็อกยกสองเสือจันทร์สออิสระโชติในศึกวันลุมพินีหนึ่งร้อยยี่สิบสองสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าอายุยี่สิบสี่ปีย้ำอีกทีเป็นมวยที่บู๊แหละเป็นมวยบู๊นะเดิมทีแต่ว่าก็ดักออกอาวุธได้ด้วยส่วนซอนองครับซอนองอูสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าอายุยี่สิบสี่ปีเหมือนกันล่าสุดซอนองอูคือแพ้โอมาเอลซาลาบีวัดกันไปแต่คู่นี้ก็ผมยังดูนักชกไทยดีกว่าอยู่นิดนึงนะฮะก็ประมาณนี้ครับเป็นการเปรียบเทียบคู่มวยนักชกไทยเจอนักชกต่างชาติแล้วก็คู่อื่นที่น่าสนใจนะครับนำมาฝากกันในศึกวันลุมพินีครับคู่อื่นๆนะฮะก็จะมีการเจอกันของทางวาลิสซานุชิเจอกับทางจูราอิอิชิอิจูราอิอิชิอิผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะเคยได้เห็นฟอร์มมาแล้วแหละนะผมว่ามีคนจำได้แน่ๆเพราะว่าจูราอิต่อยในรายการวันมาเนี่ยสี่ไฟชนะรวดนะชนะซาโตชิชนะยูเนสชนะฮาริงออมชนะเอนโซการิสอย่างเงี้ยเป็นนักชกที่ฟอร์มดีส่วนคู่ชกก็เป็นมวยมาใหม่มีเจียนคาร์ลอสเปเรราเจอกับทางโอลิเวอร์อักเซซอนครับ เอ็ม เอ็ม เอ Lightweight แล้วก็อเดเลนึเบลเจอกับทางโนริกะริวนะครับเป็น เอ็ม เอ็ม เอ เหมือนกันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ก็เปรียบเทียบสถิติพอให้ดูกันสนุกสนานยิ่งขึ้นไปครับนี่คือการเปรียบเทียบสถิติก่อนชกพูดคุยกันก่อนชกศึกวันลุมพินีครั้งที่หนึ่งร้อยสามสิบสองครับ